สวัสดีครับ มาพี่น้องมามื้อนี้พาไปกินหมากส้มโอพี่น้องหมากส้มโอ ลองเบิ่งความสิแซ่บบ่มื้อนี้อยู่ถึงต้นเด้อมื้อนี้ต้นส้มโอเลยแหละไปเบิ่งนี่นี่นี่หาเลือกเอาเลยครับหน่วยใดที่แก่ลองเบิ่งเด้อครับเด้อมันสิแซ่บปานใดไปตามดูส้มโอ นี่น้อยอยู่ครับ อยู่ทางไหนเนาะนี่ไงนี่เห็นไหมพี่น้องส้มโอ ลูกน้อยลูกไงหาเลือกเอาพี่น้องน้อยไหนแกเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่เนาะอีกสามลูก เลือกเอาสักลูกเอาลูกนี้แหละโอ้หมดหลายแท้อืมดูพี่น้องคือบ่นี่โอ้